สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รอเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นสอง on air ค่ะ ตอนนี้นะคะหวานก็มาอัปเดตข่าวดีกว่าค่ะ เป็นข่าวเมื่อวันที่ สาม มีนาคมนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง ว่าเรื่องนี้นะคะมียอดจองทะลุ สิบสอง ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดได้ว่าเป็นราชาซีรีส์จีนโบราณในปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> โอ้ยกว่าจะ on air ในเดือนมิถุนายนก็คงจะมียอดจองเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านที่ยังคงสงสัยอยู่ว่า อ้าวทำไมต้องจองล่ะ ในเมื่อซีรีส์ในตอนที่จะ on air มันก็ต้องออกมาที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของการจองก็คือว่าเออเราไม่รู้ในช่วงของเวลาปกติว่าจะ on air ในช่วงไหนวันไหนแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิด on air ปุ๊บเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนไปนะคะที่ device ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับมือถือหรือว่าที่กับเอ่อ iPad หรือว่าแท็บเล็ตอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบเออบอกว่าเรื่องนี้ on air แล้วนะ อย่าลืมดูนะคะ แล้วก็ความเป็นถ้าสมัคร วี ไอ พี อะไรแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นเอ่อได้ดูล่วงหน้าไปหลายๆตอน เช่นอย่างวันแรก วี ไอ พี ได้ดู หก ตอนนะคะ ส่วนธรรมดาท่านที่แบบไม่ได้เป็น วี ไอ พี อาจจะได้ดู สอง ตอนหรือ สี่ ตอนอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็เป็นธรรมดาของการทำธุรกิจนะคะ ทางด้านซีรีส์ที่ออกอากาศในช่วงปัจจุบันนะคะสำหรับนะคะ เรื่องนี้จะ on air ที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มันเป็นสถานีโทรทัศน์ประจำชาติของประเทศจีนนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เรื่องนี้ก็เลยนะคะ เป็นที่จับตามองมากๆค่ะ แล้วก็ยังคงข่าวยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะ on air ในเดือนมิถุนายนนะคะ ยอดจองนะคะของทางโทรทัศน์เองนะคะ ก็มียอดจองสูงนะคะ เรียกได้ว่าทำลายสถิติการจองละครของทั้งเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำแสดงโดยนะคะ เรื่องนี้คือคุณจางรั่วหยุนมาเหมือนเดิมค่ะ คุณหลี่ชินแม่นางน้องไก่ของพวกเรานะคะ ซ่งอี้ฟานล้วนๆก็มาค่ะ แล้วก็ยังมีนักแสดงชั้นนำท่านอื่นๆนะคะ ฮ่องเต้เฉินผิงผิงมาหมดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ทางด้านของตัวละครใหม่ๆนะคะ ก็มากันล้นจอทีเดียว แล้วก็มีแต่คนสวยๆหล่อๆ แล้วก็มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยมาร่วมกับโปรเจกต์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของความนิยมเนี่ยมันนิยมมาตั้งแต่ตั้งแต่ที่จบซีซั่นที่หนึ่งแล้วแหละ แล้วก็รอซีซั่นที่สองกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เรื่องนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นซีรีส์จีนโบราณที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตั้งแต่ยังไม่ on air แหละ แล้วก็ได้รับความคาดหวังสุดๆ เพราะว่าซีซั่นแรกของเรื่องนี้นะคะ Joy of Life นี่ทำให้ตื่นเต้นแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์มากเกินไปจริงๆค่ะ ในระดับเรตติ้ง เก้าจุดหก นะคะ เต็ม สิบ เนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้มีเยอะเรื่องนะคะที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนั้นเป็นอีกหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือมันไม่ได้มีเยอะเพื่อนๆอาจจะประมาณ สามสี่ เรื่องเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ในปีเดียวกันด้วย แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือมีเรตติ้งที่สูงมากๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยนะคะ เพราะว่าในซีซั่นที่หนึ่งทำไว้ดีจริงๆค่ะแล้วโดยปกติแล้วนะคะ ละครที่ลงช่อง ซี ซี ที วี เนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเลือดรักชาตินะคะ จะต้องเป็นอะไรที่ส่งเสริมสังคม ต้องเป็นอะไรที่แบบอวยผู้นำอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเป็นอะไรที่ ที่แหวกแนวออกไปนะคะ แต่ว่าคนชอบกันจริงๆ ดังนั้นแล้วก็เลยไปลงที่ ซี ซี ที วี ได้นะคะจุดเด่นของเรื่องนี้นะคะ ก็คือยังคงสานต่อนะคะ ทีมงานทั้งฝ่ายผลิตแล้วก็ทางด้านของนักแสดงดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวว่า ว่าจะได้เห็นเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตัวละครสำคัญก็มากันครบเลย ก็ทำให้เรื่องราวมันแบบโอ้โห มันมีความต่อเนื่องแล้วมันเป็นเป็นเหมือนกับผ้าผืนเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งดูได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปนึกว่า เอ๊ะ คนนี้เราติดหน้าเราจำหน้าได้แล้วอย่างเฉินผิงผิงเนี่ย ถ้าให้คนอื่นมาเล่นนะคะ พวกเราจะ พวกเราจะรู้สึกยังไง เพราะว่าพวกเราจำหน้านะคะ ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับดาราอาวุโสที่แสดงเรื่องนี้นะคะ ส่วนทางด้าน Special Effect นะคะ ในซีซั่นสองนี้ก็ต้องมากขึ้นค่ะ เพราะว่าจะมีการปรากฏตัวนะคะ ของเหล่าปรมาจารย์ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซัดพลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวรอดู แล้วก็อาจจะได้เห็นนะคะ ปืนนะคะของ ปืนนะคะของทางด้านคุณอาอูจูของพวกเรานะคะ ว่าจะนำมาใช้แบบมาใช้สอนศิษย์เลยไหมในซีซั่นที่สองนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าในซีซั่นที่สองพวกเราจะได้ดูไปจนถึงช่วงไหนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ลุ้นอยู่ค่ะส่วนโครงเรื่องนะคะของซีซั่นที่สองเนี่ยก็ตามข่าวนะคะก็ต้องรักษาสไตล์นะคะของซีซั่นแรกเอาไว้ที่พระเอกนั้นก็เติบโตขึ้นมาในเรื่องของวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒินะคะซึ่งโครงเรื่องมันก็มีโครงเรื่องของคนอื่นๆซึ่งเป็นชีวิตของตัวละครเนี่ยที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับการแข่งแย่งอำนาจนะคะระหว่างแคว้นด้วยแล้วก็ในแคว้นหนานชิงเองรวมทั้งความขี้ระแวงสงสัยของท่านจักรพรรดิหนานชิงเองด้วยแล้วก็ความลับในเรื่องของที่ว่าท่านแม่ของฟ้านเสียนนะคะเย่ชิงเหมยนั้นเสียชีวิตได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องราวเข้มข้นหลายๆอย่างนะคะแล้วก็การแบ่งขั้วอำนาจก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็โดยรวมแล้วนะคะคือโครงเรื่องนั้นมีความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนตอนที่ฟ้านเสียนนั้นกลับมาที่หนานชิงนะคะจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของซีซั่นที่สองเพราะว่าในซีซั่นที่หนึ่งตอนจบนั้นก็คือจบตอนเดินทางแต่ว่ายังไม่ได้เดินทางเข้ามาในหนานชิงนะคะส่วนในภาคสองนั้นจะต้องเริ่มที่ฟ้านเสียนนั้นจะต้องมาแวบเข้ามานะคะในหนานชิงแน่นอนค่ะเพราะว่าเขานั้นนะคะถือได้ว่าตกอยู่ในเอ่อ ในวังวนของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจแล้วก็โดนโดนทางด้านฮ่องเต้ใช้เป็นหมากอีกหนึ่งหมากด้วยนะคะแม้ว่านะคะในซีซั่นที่สองเนี่ยเราจะได้เห็นแน่นอนฉากแต่งงานระหว่างเขากับหลินหวานเอ๋อนะคะแล้วก็การที่เขาได้เป็นผู้ที่ได้ดูแลนะคะไอ้ไอ้คลังข้างในนะคะท้องพระคลังในอะไรแบบเนี้ยก็ต้องมีเรื่องราวของทางด้านองค์หญิงใหญ่นะคะองค์หญิงคนโตที่แบบเออโดน โดนทางด้านของท่านฮ่องเต้หนานชิงนั้นส่งไปอยู่ข้างนอกเมืองหลวงนะคะแต่เดี๋ยวการกลับมาค่ะเดี๋ยว เราต้องไปดูว่านางไปอยู่ที่อื่นแล้วนางจะยังมีฐานอำนาจอะไรอีกหรือเปล่านะคะซึ่งนักแสดงก็ใช้คนเดิมนะคะเพื่อนๆนอกจากนี้แล้วก็ยังได้เจอเนาะเขาบอกว่าเราจะได้เจอพี่ชายใหญ่ด้วยนะคะก็ปกติแล้วจะเจอแต่องค์ชายรองนะคะแล้วก็มีองค์รัชทายาทใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอองค์ชายใหญ่ด้วยก็หล่อล่ำบึกดีนะคะเห็นโอ้โหดีมากๆ เรียกว่างานดีค่ะเรียกว่างานดีเรารอดูกันนะคะเรื่องนี้เต็มไปด้วยไฮไลท์แน่นอนนะคะดาราก็ขนกันมาเต็มค่ะคุณจางลั่วหยุนหลี่ชินซ่งอี้นะคะกัวชีลินนะคะคุณซินจื่อเล่ยนะคะมาแล้วก็มีดาราอีกหลายๆท่านเลยยังไงยังไงนะคะก็ไม่สามารถจะจะบอกชื่อได้ครบนะคะ <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าค่ะผู้ที่มาใหม่นะคะที่ไฟแรงๆนะคะก็มีคุณจินเฉินนะคะมีคุณเอ่ออะไรนะหานจิวนัวคุณหานจิวนัวมาแทนคุณเสี่ยวจ้านนะคะแล้วก็ยังมีคุณซุยจินปัวนะคะคุณอี้เฟยหงคุณเหมาเสี่ยวทงคุณหวังชูหลันคุณหวังเสี่ยวเฉินคุณเกาลู่นะคะแล้วก็ต้องใช้เครื่องหมายปยันใหญ่ค่ะเพื่อนๆเยอะแยะไปหมดเลยก็เอาเป็นว่านะคะในหมู่นี้นะคะตัวละครที่น่าสนใจนี่ก็จะมีทางด้านของอย่างอี้เฟยหงนะคะมารับบทเป็น ราชินีของแคว้นหนานชิ่งนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะต้องแบบเออใช้ให้องค์ชายของตัวเองนะให้ลูกของตัวเองนั้นนะคะแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับทางด้านเป่ยฉีนะคะก็ไปแต่งเอาเอ่อเหมาเสี่ยวถงมานะคะเพราะว่าคุณเหมาเสี่ยวถงรับบทเป็นองค์หญิงคนโตของของเป่ยฉีนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอค่ะเพราะว่าโอ้โหแต่งตัวแล้วสวยมากๆนะคะเป็นคนที่อ่อนหวานแล้วก็ดูมีอำนาจด้วยเป็นคนที่น่ารักนั่นเองค่ะตัวละครนะคะที่แบบพวกเรารักมากๆนะคะหวังฉีเหนียนนะคะ <laughs> มานะคะนักแสดงท่านเดิมค่ะคือคุณเกาลู่นั่นเองนะคะโอ้ยไฮไลท์ทั้งนั้นเลยนะคะอยากดูแล้วค่ะพวกเราไม่ได้ดูผ่าน ซี ซี ที วี ก็จริงนะคะแต่ว่าพวกเรานั้นก็ดูผ่านอย่างแพลตฟอร์มปกติที่พวกเราเคยดูในช่วงเกือบห้าปีก่อนนั้นเราดูที่ ไอชีอี แล้วก็แพลตฟอร์ม Tencent ใช่ไหมคะ วี ที วี Thailand เนาะเดี๋ยวเราก็มารอชมกันนะคะว่าในปี สอง พันยี่สิบสี่ ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้จะ on air บนแพลตฟอร์มไหนกันแน่นะคะ ก็ขอให้มีที่แพลตฟอร์มสะดวกสะดวกที่เพื่อนๆจะดูกันได้ เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นซีรีส์จีนนะคะ costume โบราณที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการพูดถึงอยู่บ่อยครั้งจริงๆค่ะ ก็กระตุ้นให้พวกเรานั้นมีความอยากดูมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้ดูตัวอย่างกันยังเอ่ย ตัวอย่างก็มีความสนุกดีเนาะ แต่ว่าเขาตัดมาก็สั้นมากเลยอะอยากดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าดูแล้วมันเพลินนะคะ แป๊บเดียวก็จบแล้วค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ